สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการไปบอทวันนี้ผมขอนำเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นนะครับ และสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนคลาวด์เป็นมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนั่นเอง ถึงแม้ปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว แต่ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่เหมือนเดิม ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้นะครับ กลัวแบตหมด ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยก็ได้แน่นอน ราคาเริ่มต้นแค่วันละสิบบาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆสามเท่าเลย ตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยนะครับจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสุดๆ ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนครับ อยู่ผมอีกแล้วนะครับ ผมนะนิจิคนที่คนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรอยู่นั่นเองนะครับผมนะ วันนี้ก็เข้าเกมมาวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับสี่ทุ่มนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรเพิ่มเติมอัปเดตมาบ้างนะครับผมนะ อย่างน้อยตารางล็อกอินสามสิบเอ็ด วันเนี่ยน่าจะมาแล้วแล้วก็น่าจะมีกบเก้าดาวไหมนะครับ ต้องมาลุ้นพร้อมกันเลยนั่นเองนะครับผมนะ อันนี้คือผมอัดคลิปสี่ทุ่มพอดีเลยนะครับผมนะ มาลุ้นตารางล็อกอินว่าจะมีกบเก้าดาวไหม ฮะ ไม่มีจริงเหรอ เดี๋ยวนะ มีแต่กบแปดดาว โอ้ไม่มีกบเก้าดาว อือหือ เฮ้ย เดือนนี้แจกตัวเดียวจริงเหรอกบเก้าดาว โอ้อาเป็นว่าผิดหวังไปแล้วครับ หนึ่ง หนึ่ง step โอ้นะครับ คิดว่าจะแจกสองตัวในเดือนนี้นะครับผมนะ แจกตัวเดียวในร้านค้าและเป็นอีเวนต์ซะงั้น โอ้โห สิบเอ็ดจุดห้า ปี แจกตัวเดียวเองเหรอ อ่ะ โอเค ไม่เป็นไรครับ เผื่อเขาจะแจกในอีเวนต์อื่นนะครับนะ เดี๋ยวอาจจะต้องรอดูหน่อยครับผม เพราะยังมีอีกกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายนะครับผมนะ อันนี้เป็นแพ็กเกจนะครับที่มาแล้วเนาะ มีอะไรอีก มีอะไรมาอีกไหม อ่า ผู้โอกาส อ่ะ ผู้โอกาสมาแล้วนะครับผมนะ ผมขอดูทางฝั่งของแพ็กก่อนเลย แพ็กแพ็กนะครับนะ แพ็กมีอัปเดตมาเข้ามาหรือยังนะครับ น่าจะมาแล้วแหละ ตามเวลาของเขาเนาะ แพ็กแพ็กแพ็ก หมุนอีกแล้ว คนน่าจะเข้ามาดูแพ็กกันเยอะ เฮ้ย อะไรเนี่ย ฉลอง สิบเอ็ดจุดห้า ปี แพ็คขนนกและเหรียญ ขนนกและเหรียญทำไมมีรูบี้ โอ้ เก้าสิบเก้า บาท แต่ได้ หกสิบบี้ สิบตัว เฮ้ย คุ้ม สี่เก้าเก้า เออ สี่ สี่ สี่เก้าเก้า ไม่ค่อยคุ้มละ แต่อันเนี้ยคุ้ม เฮ้ย มีแพ็คเซอร์ไพรส์ เออ เป็นแพ็คไม่เคยเห็นมาก่อนเลย อ่ะ แพ็คนี้คุ้มมาเก้าเก้า คุ้ม แต่สี่เก้าเก้า ผมว่ายังไม่คุ้ม อันนี้ เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเก้า ไม่คุ้มอ่ะ เก้าเก้าเก้า ดู ดูยังไม่คุ้ม นะครับนะ อันนี้เป็น อ่า แพ็ค หูย หูย เดี๋ยวนะ โอ้ ไม่แจก ไม่แจกอ่ะ เขาไม่แจกกบเก้า เราจะเอามาขายนี้แทนเหรอ หนึ่งตัว เดี๋ยวนะ แพ็คตั๋ว วี สอง ก็มีกบเก้าดาวหนึ่งตัวใช่ไหม แพ็คนี้ก็มีกบเก้าดาวหนึ่งตัว พร้อมตั๋วรีอีกสองอัน โอ้โห โคตรแพ็คมหาศาล โอ้ แต่สองพันเลยอ่ะ แพงไปไหมเนี่ย ได้สองใบ โอ้ แพงอ่ะ แต่ว่าแบบ อื้อหือของดีแต่มันแพงมาก แสงมืดโอ้ยบอสมืดมา ขอดูหน่อยสิ เพิ่มเติมไม่มีอะไรไอ้บอสมืดมาอยู่ในแพ็คคงไม่มีใครยังไม่มีบางบอสมืดอะ อ่ะเป็นบอสมืดนะครับไอดอล อ่านาฬิกาปลุกแล้วก็ลดน้ำหนักดีสุดก็คือบอสมืดตัวเดียว นะครับนะผมก็ไม่น่าจะผมไม่น่าจะเติมแพ็คเนี้ยเพราะว่ามีหมดแล้วนะ อุปกรณ์สุ่มอุปกรณ์สุ่มก็ตาม step ครับก็คือจะเป็นคริสต์มาสแล้วก็จันทราใช่ไหม อ๋ออันนี้เป็นคริสต์มาสอย่างเดียวเลย อืมก็ไม่ไม่น่าเติมอ่ะเกียร์ก็ไม่น่าเติม ตัวก็ไม่น่าเติมเกียร์ก็ไม่น่าเติม อันนี้เป็นแพ็คเลือกอ๋อนี่ไงอ่ะโอเคถ้าใครอยากได้ลดแร่สามจุดให้กับสายพลังครับก็ก็โอเคนะครับแพ็คนี้แนะนำได้นะเลือกใครเกียร์ยังไม่ดีครับเลือกชิ้นนี้เป็นห่วงยางครับได้หมดเลยเนาะ อันเนี้ยตัว วี สอง มันก็มีอยู่แล้วอ่ะ อันนี้ราคาเก้าเก้าเก้าอ่ะก็ได้เยอะแล้วนะครับไม่ไม่ต้องไม่ต้องถึงขั้นแบบ เอ่อเอาเอาแบบเติมแพ็คนั้นก็ได้แพ็คนั้นแพงมากอ่ะเนาะอ่ะผมขอรับตรงนี้ก่อน โหแพ็คมาเยอะจริงแต่แบบแต่แพงมากอ่ะโคตรแพงเลย ในความคิดผมนะคือมันโคตรแพงเลยอ่ะ ขนนกเนาะอันนี้เป็นเอ่อตั๋วเก่า หมดแล้วมั้งไม่น่าจะมีอะไรมาเพิ่มเติมแล้ว แพ็คมาดีนะทำแพ็คมาดีนะแต่ว่าแบบ ผมว่ามันแพงไปอ่ะถ้าขายสักแบบ พันห้าอะไรเงี้ยพันห้าหรือแบบพันสองอะไรผมว่าน่าจะน่าจะน่าน่าเติมอยู่แต่แบบโอ้โหมันมันพันเก้าเลยอ่ะ พันเก้านี่เราได้อ่าเท่าไหร่ ruby นะแปดร้อยเก้าอ่ะเก้าเก้าแปดแปดใช่ไหมได้เก้าแปดแปด ruby ได้หกร้อยอืมถ้าถามถ้าถามผมนะมันคุ้มแหละถ้าถ้าเทียบกับจำนวนเงินเนี่ยมันคุ้มเพราะว่ามันมันเท่ากับไอตัวเก้าแปดแปด ruby เนาะนะครับแต่สำหรับคนที่เขาไม่ได้มีงบประมาณสูงอ่ะผมว่ามันแพงมากสำหรับเขาเนาะนะครับเอาก็ตามงบแล้วกันแต่ที่ที่มันแบบน่าสนใจคืออันนี้ครับเก้าเก้าอ่ะแบบประหยัดครับแล้วก็ได้ตั๋วสิบใบเลยอันนี้คุ้มดีนะครับนะ ทีนี้มาดูทางฝั่งของตู้กาชากันบ้างนะครับเพิ่ม rate มาเป็น เอ่อคู่ไหนคู่มูลหรือว่าคู่ซันลี่ โสมมาไหมโสม โสมมาหรือไม่มามายังโสม โอเคโสมมาแล้วโสมมาคู่กับแซลลี่นะครับนะเกียร์ล่ะโอ้เกียร์มาโอ้ หุยปกติ เกมเขาไม่เคยเอาแปดดาวมาจับคู่กัน เฮ้ยตู้นี้ดี ตู้นี้ดีควรเปิดตู้นี้ใครมีใครอยากเปิดต้องเปิดตู้นี้ ถ้าใครอยากเปิดจันทานะเปิดตู้นี้เปิดเลยนะครับนะเผื่อมันไม่มาอีกถ้าใครอยากอยากถ้าใครอยากได้เปิดเกียร์จันทารอบนี้นะ มีดเนี่ยโคตรดีนะครับแล้วก็ถุงมือก็โคตรดีล่มก็ใช้ได้หมด เนี่ยโอ้โห โอเคเพิ่มเพิ่มโอกาสเกียร์รอบนี้จับคู่มาได้ดีมากครับอืมเป็นอาวุธสองชิ้นแล้วก็ช่องท้ายหนึ่งชิ้นเนาะชิ้นใหม่ด้วยโหน่าเปิดสักเจ็ดพันอ่ะไม่มีงบ <laughs> งบเราหมดกับเดือนที่แล้วไปแล้วนั่นเองนะครับผมนะอ่ะโอเควันนี้จะเปิดกาชากันด้วยแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวผมขออนุญาตรับตั๋วนิดนึงรับตั๋วรับตั๋วนะครับนะว่ามีกี่ตั๋วเนาะ เออ มีมีมีแล้วกี่ตัวมีกี่ตัว อ่า เดี๋ยวนะ ตั๋วตรงนี้เรารับไปแล้ว อ่า เดี๋ยวผมขอเวลาไปทำภารกิจแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาแล้วกันนะครับนะอ่ะ stop เลย
ลุงเดี๋ยวมีคนถามว่าผมเป็นอะไร ไม่ไม่มีคนถามว่าผมเป็นอ๊ะเฮ้ยขนลุกเชี่ยขนลุกทุกคนขนกูลุก เฮ้ยขนลุกเลยพี่น้อง เชี่ยน่ากลัวสัตว์น่ากลัวสัตว์สูตรนี้โคตรน่ากลัว มาลิปสติกอ่าลิปสติกลูกผมเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวผมขอทาก่อนไม่มีกระจกว่ะ ไม่มีกระจก แดงพอไหม มันแดงแค่เนี้ย อืม
อ่าโอเคนะครับ หลังจากที่ผมไปฟาร์มมาสักพักหนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็ได้ตั๋วมาเยอะแล้วนะครับนะ แล้วก็เมื่อกี้ตัดตืดมานะครับ ก็คือเราไปเห็นคลิปของลุงยุทธก็คือแบบเฮ้ยลุงก็ดูแบบทุ่มเททำคอนเทนต์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะยอมลุงไม่ได้ฮะ <laughs> เรายอมลุงไม่ได้เราก็ต้องแบบอ้าวเอาเมื่อกี้เมื่อกี้มันซื้อหรือยังอะเดี๋ยวนะ เข้ามายัง เอ๊ะทำไมซื้อไม่ได้ เดี๋ยวนะ เป็นบั๊กอีกแล้วเหรอ อ๋อ เราต้องกดมาในหน้ากิลก่อน อ่า แล้วก็กลับไปในหน้าหลักลืมลืมลืม เห็นลุงแบบทำคอนเทนต์แล้วคือลุงเปิดได้อะไรเงี้ย งั้นวันนี้เรามาทำคอนเทนต์กันบ้างนะครับผมนะว่าถ้าวันนี้นะครับ ถ้าในคลิปนี้เนี่ยผมเปิดกาชาแล้วผมได้ไอ้ Brown โสมขึ้นมาเนี่ยนะครับผมนะเดี๋ยวเจ๊หงจะมายึดช่องนี้หนึ่งอาทิตย์เต็มๆเลยนั่นเองนะครับผมนะ นี่เป็นไง ให้เจ๊หงมายึดช่องนี้เลย คุณจะได้เห็นเจ๊หงในช่องนี้นะครับหนึ่งอาทิตย์ นี่เป็นไง ทรมานตัวเองแบบสุดๆไปเลย <laughs> ที่ต้องแบบแต่งหน้าแต่งตานะครับ ใส่วิกทุกวันนะครับนะ มันเป็นอะไรที่แบบทรมานมากนะครับนะ อ่ะ ก็ ก็เอาซินะครับนะ ถ้า Brown สมออกก็เอาตามนั้นนั่นเองนะครับผมนะ คอนเทนต์ตามนี้ครับ มากระโดดครับ ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ และครั้งที่ห้าได้เป็นอะไรครับ ครั้งที่ห้า สิบสองตัวไหมฮึบ ลูกกิว โอ้โห ได้สิบตัว โอเคนะครับนะ ไปดูที่กาชานะครับ ตอนนี้เกมก็ค่อนข้างหมุนเพราะว่าคนเข้ามาเยอะนะครับ คนน่าจะไปเล็งทางฝั่งของตู้เกียร์แหละ เพราะตู้เกียร์รอบนี้คือแบบ buff มาได้ดีเนาะนะครับ เจ็ดสิบหกใบยังไม่หมด เรามีในนี้อีก อ่ะ เราแลกไปให้หมดเลยก็ได้ไหม เรามีครบสี่ครั้งไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ สี่พัน ใช่ไหมโอเคมีเหลืออยู่มีเหลืออยู่โอเค โหแลกแลกแล้วคือหมุนแบบหมุนมาก เอาสิวันนี้นะครับผมนะตั๋วเกือบร้อยใบอ่ะถ้า Brown โสมออกเลยครับเจ๊หงยึดช่องนี้อย่างแน่นอนนี่นะครับใครที่แบบขอร้องอ้อนวอนนะครับถามหาเจ๊หงแบบเฮ้ยเมื่อไหร่เจ๊หงจะมาแบบมาออกในช่องนี้บ้างอะไรเงี้ยได้เลยครับนี่คือโอกาสของคุณและที่คุณจะได้เห็นนะครับแต่เอ๊ะมันจะออกหรือเปล่านี่นะครับแล้วก็มันจะมีข้อพิสูจน์อย่างหนึ่งด้วยก็คือถ้าผมเปิดได้ Brown โสมเนี่ยก็คือมันจะไม่ค่อยเก่งตัวละครสรุปง่ายๆคือมันไม่ค่อยเก่ง <laughs> ที่เราเคยคุยกันไว้นั่นเองนะครับนะอันนี้ก็ อ่ะก็ก็ลองดูนะครับนะว่ามันจะได้หรือไม่ได้นะครับนะเรียกได้ว่าได้ก็อีกแบบหนึ่งไม่ได้ก็อีกแบบหนึ่ง <laughs> โอเคนะครับนะซื้อห้าใบสุดท้ายเรียบร้อยครบสี่ครั้งกลับไปหน้าหลักครับเพื่อให้ตั๋วมันเติมเข้ามาในกาชามีประมาณ แปดสิบ ไหมเมื่อกี้เจ็ดสิบเจ็ด แปดสิบประมาณแปดสิบใบนะครับนะเอาดิแปดสิบใบกับ Brown โสมจะออกหรือเปล่านะครับนี่แบบเปิดเหมือนโคโลโบเลยเวลาโคโลโบมาผมก็เปิดประมาณนี้ เจ็ดสิบแปดสิบ ใบนะครับตอนแบบต้นอีเวนต์นั่นเองนะครับนะโอ้โหเก้าสิบหกใบเอาสิมา แน่จริงก็ออกครับ Brown โสม นี่นะครับคือถ้า Brown โสมไม่ออกผมก็สบายใจผมก็นั่งทำคลิปปกติไปแต่ถ้า Brown โสมออกนี่คือทุกคลิปที่ลงช่องของของสัปดาห์นี้นี่คือแบบเป็นเจ๊หงทั้งหมดเลย <laughs> โอ้เอาละมามาลองดูกันครับเก้าสิบห้าใบครับจะจั่วติดตัวอ่า Brown โสมบ้างไหมนะครับผมนะสำหรับ ไอ ดี หลักของเรานั่นเองนะจ๊ะ มาดูกันเลยครับ ปึ้งปึ้งปึ้งอ้าปากมาครับปิ๊งปองเป็น แปดดาวตัวเอ่อตัวอะไรนะอ๋อตัวโหตั้งตัวตั้งแต่ต้นปีนะครับเป็นอ่าคัดคัดตั้งแต่นู่นเลยมกรานะครับที่มาพร้อมเจมส์สเก็ต ตัวละครแปลกๆครับน่าน่าจะไม่เคยมีด้วยแต่ไว้ปั้นเอารูบี้นะครับนะแต่วันนี้เราจะมาตามล่า Brown โสม นะครับนะเก้าสิบห้าใบมา ไม่มีสูตรไม่มีอะไรครับนั่งเปิดแบบชิวๆ <laughs> ไม่มีทรงไม่มีสูตรอะไรทั้งนั้นนะครับเปิดไปเรื่อยๆนะครับอรอบนี้นะครับแพ็คพวกแพ็คเนี่ยก็ก็ถือว่ามาดีมากนะครับผมแล้วก็ราคาก็ก็แพงอยู่นะครับผมนะถ้าใครมีงบก็แนะนำให้เติมเอาไว้นะครับผมนะแล้วก็ทางฝั่งของอ่าเป็นสุ่มเกียร์สุ่มตัวละครเนี่ยนะครับผมว่าไม่ไม่ต้องไม่ต้องสุ่มก็ได้ถ้าใครมีเกียร์แบบพอประมาณแล้วเนาะไอ้แพ็คสุ่มนะครับทั้งเกียร์ทั้งตัวละครเลยส่วนตู้กาชาเนี่ยอยากให้เปิดเกียร์มากกว่าเพราะว่ามันเป็นมีดเลยเป็นมีดรัศมีแล้วก็เป็นถุงมือเลยด้วยนะครับมาคู่กันคือแบบเฮ้ยเกมมันไม่เคยแบบเอาแปดดาวมาจับคู่กันมาก่อนไงแล้วนี้แบบมันจับมาสามอันเลยนะครับนะเป็นแปดดาวสองแล้วก็เจ็ดดาวหนึ่งโอ้จันทามันไม่เคยทำแบบนี้ไงจันทาปกติมันจะเอาแปดดาวกับเจ็ดดาวมาคู่กันแล้วก็วนๆอะไรเงี้ยแต่รอบนี้มันมาสามชิ้นเลยนะครับนะก็อยากให้เปิดกันเนาะ โอ้โห ไม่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 จริง มันไม่จริง มันไม่จริงลุง ลุงช่วยผมด้วยลุง ไม่ โอ้โห ตายแล้วทีนี้ คิดสภาพดิเจ๊หงยึดช่องอาทิตย์หนึ่งอะมันจะเป็นยังไง โอ้ my god อ่ะ ก็ตามนั้น นะครับ ตั้งแต่คลิป ตั้งแต่คลิปต่อไปนะครับนะก็คือคลิปนี้ก็ก็น่าจะลงวันจันทร์เนาะนะครับ ตั้งแต่คลิปวันอังคารเป็นต้นไปก็เจอกันครับ โอ้รออาทิตย์หนึ่งด้วยอ่ะ เอาสิ แน่จริงบวกหนึ่งมาดิ มาดิมา บ่าวโสม มาดิ แน่จริงบวกหนึ่งมา เอาดิ เอาดิมา โอ้โหสามสิบ สามสิบใบอ่ะ บ่าวโสมมันมาแล้วอ่ะ โอ้โห นี่คือคอนเทนต์แบบ เชื่อลุงแล้ว ไม่น่าไปอิจฉาลุงเลย เห็นลุงทำแบบคอนเทนต์แล้วคือลงคลิปปั๊บเราก็เลยแบบ เอาล่ะ เอาด้วยแล้วกัน หยาบเลยทีนี้ผม โอ้ ซึมเลยทีนี้ซึมเลยเอาโอเคครับแน่จริงบวกหนึ่งดิ มาดิ ไหนๆก็มาแล้วอ่ะบาวโสม เอาบวกหนึ่งมาเลยมา สตันแบบเต็มๆไปเลยนะครับนะ สตันมันจะได้แบบ เอ่อ จะได้เขาเรียกนะ สตันมันจะนานขึ้นถ้าเราได้เป็นขั้นหนึ่งของมันเนาะบาวโสม เฮ้ย อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ต้องมีเงื่อนไขเพิ่มปะเนี่ย <laughs> มันคงไม่ออกกันแหละ ผมว่าห้าสิบใบเนี่ยมันคงไม่ออกแล้ว เพราะว่าแบบมันมันจบคอนเทนต์ไปแล้วไง โอ้โห เจ็บจี๊ด คิดยังไงถึงทำคอนเทนต์นี้วะเนี่ย จริงๆคอนเทนต์นี้ผมแบบ คิดนานนะ ผมนอนคิดเป็นคืนเลยว่าเฮ้ย เราจะเอาคอนเทนต์อะไรดีให้แบบสู้ลุงได้อะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยแบบไปแบบคอมเมนต์ไว้ที่ช่องลุงอะไรเงี้ย ตามที่ผมแบบตัดเอามาแทรกเมื่อกี้โอ้โห อ่ะ ก็น่าจะพอใจแหละไหนก็น่าก็น่าจะพอใจคนที่อยากเห็นเจ๊หงนะครับนะ เดี๋ยวเป็นเจ๊หงให้นะครับนะ ไม่มีปัญหาฮะ โอ้โหแล้ว โอ้โห โอ้ย ไม่เคย ในประวัติศาสตร์การเปิดกาชาของผมตลอด ตั้งแต่เล่นเกมนี้มาไม่เคยเปิดได้ซ้ำแบบนี้เลยแสงมืด โอ้โห สติแตกอะตะโกนลั่นบ้านเลยตื่นบนบ้านแล้วโอ้โห แล้วมันออกสองตัวด้วย เฮ้ย ไม่มีตัวที่สามแล้ว ผมว่าตัวที่สามนี้ไม่ไม่ไม่มีแล้ว ตัวไอตัวที่สองเนี่ยโอกาสน้อยมากแล้วนะ ถ้าตัวที่สามนี่ก็ ผมว่ามันมันมันบ้าเกินไปอ่ะ ถ้าตัวถ้าถ้าตัวที่สามมา เอาดิ ถ้าตัวที่สามมานี่คือ impossible เลยนะแบบ มันมันเป็นไปไม่ได้อ่ะ เปิดกาชาอะไรแค่เก้าสิบห้า เก้าสิบห้าตัวแล้วได้ เอ่อธาตุแสงมืดสองตัวสามตัว เฮ้ยมัน มันผมไม่เคยได้อ่ะ ผมไม่เคยเปิดได้มาก่อนเลย ผมมีสี่ ไอ ดี ผมเล่นมา กี่ปีก็ไม่รู้ ผมเล่นมาตั้งแต่เกมเปิดจนถึงปัจจุบันเนี่ยผมไม่เคยเปิดได้แสงมืดที่มันซ้ำกันสองรอบแบบนี้ติดติดกันเลย โอ้โห คือแบบ ตกใจ <laughs> ตกใจ ไม่เคยเปิดได้แบบนี้ ตกใจ เอ่อ ถ้ามาสองตัวแบบนี้ก็ต้อง เก้าดาวแม็กก็เก้าดาวบวกหนึ่งอ่าใช่ต้องเป็นเก้าดาวบวกหนึ่งโอ้โห แล้วหินอัพเราไม่มีด้วยหินอัพเราหมดกับเดือนที่แล้วไปหมดแล้ว โห คือถ้ามันออกตัวที่สามนี่ผมว่า dislike คลิปนี้น่าจะประมาณพันหนึ่ง คิดว่า แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะออกแล้วสองตัวนี่คือน่าจะสูงสุดของของ Brown โสมแล้วแหละ โอ้โห มันแบบพูดอะไรไม่ออกอะ แล้วทำไม collabo ที่แล้วเนี่ยทำไมไม่ออกแบบนี้บ้างอะ เราจะได้แบบไม่ต้องเติม ruby สองพันในในช่วงท้ายเดือนที่แล้วอะไรเงี้ย โอ้โห เอาดิ เอาดิมา สิบห้าใบสุดท้ายเอาสิมา มาดิ มาดิมา อีกสักตัวหนึ่งมา ให้มันแบบได้พรสวรรค์ขั้นสองไปเลย เอาดิ เอาดิ มา มา <laughs> ไหนๆมันก็มาขนาดนี้แล้วอ่ะ Brown โสม มาเลย น่าจะไม่มาแล้วมั้ง หมดแล้ว โอ้โห แล้วมันออกสองตัว <sighs> ท้อแท้ โอเคนะครับผมนะ เดี๋ยวก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าในอาทิตย์นี้นะครับผมนะ เดี๋ยวเจ๊หงก็จะรีวิวอะไรให้ดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิจิขอพักผ่อนนะครับขอนิจิขอหายไปจากช่องนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์นี้เนี่ยเดี๋ยวให้เจ๊หงเขามาทำคอนเทนต์แทนผมแล้วกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับนะเอาไว้ดูกันด้วยนะครับผมนะ คุณพระ คุณพระคุณเจ้า ไม่เคยจะเปิดได้อะไรขนาดนี้มาก่อน ไหนขอดูหน่อยสิ สองตัวตามไม่ได้ฝาดใช่ไหมเมื่อกี้ เลทแบบเลทแตกยับเลยอ่ะ ปกติมันจะออกอีกตัวข้างหลังอ่ะ ปกติเวลาเพิ่มเลทแสงมืดใหม่ที่คู่กับตัวปกติที่มาใหม่อ่ะ ปกติมันจะออกมันจะออกไอตัวแบบเนี้ย ไอตัวที่มันแบบกลางๆแบบเนี้ย ตัวหนึ่งสองตัวอะไรเงี้ย ไอ ตัวที่แบบแสงมืดหลักเนี่ยมันแทบจะไม่ออกเลยเว้ย แต่วันนี้คือออกสองตัว โอ้โห หมดคำจะพูด หมดคำจะพูดแล้วจริงๆ เดี๋ยวนะ ขอล็อกไว้ก่อน นี่ โสมหนึ่งตัว ตอนนี้อีกตัวหนึ่ง โอ้โห เต็มที่นะขอบวกเอาไว้ก่อน มีกบปะเนี่ย กบไม่มีอีก <laughs> กบก็ไม่มีอีก กบเพิ่งปั้นใครอ่ะ กบ กบ กบเพิ่งปั้นไปตอนสิ้นเดือนเอง ก็ว่าไม่คิดว่าตัวเดือนนี้เราจะเปิดได้ก็ไม่คิดว่ามันจะ จะมาเป็นแบบเนี้ย โอ้ย ลุง ลุงไม่น่าทำคอนเทนต์นั้นเลยอะ <laughs> ลุงทำคอนเทนต์นั้นปั๊บผมเห็นปั๊บตาลุกวาวเลยอะ ก็เลยต้องมาทำคอนเทนต์นี้ต่อ โอ้ย อ่ะแล้วก็เกมหมุนแบบเต็มที่ครับ เนื่องจากว่าคนเข้ามาน่าจะสุ่มเกียร์จันทรากันเยอะแหละนะครับผมแล้วก็มันก็จะมีคนที่อยากอยากลองของนะครับ เห็นแบบ Brown มันแบบมันมาใหม่อะไรเงี้ยแล้วมันมี skill ใหม่ด้วยคนก็เลยอยากอยากจะลองของสำหรับตัว Brown นั่นเองนะครับผมนะคนก็เลยน่าจะเข้ามาเยอะนะครับเพื่อที่จะมาแบบลอง raid กาชากันมาลองหย่อนๆเปิดดูว่ามันจะออกไหมจะได้อะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับคนน่าจะมาเปิดกันเยอะนั่นเองนะครับผมนะในคลิปนี้ ก็ในคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะนะครับผมนะสำหรับในคลิปนี้ก็เปิดกาชาทั้งหมดสามอ่าไม่ใช่สามสิบ เก้าสิบห้าใบนะครับผมนะมันออกตัวตัวแรกเนี่ยในงบประมาณสามสิบใบแรกเลยนะครับผมแล้วก็ออกตัวที่สองเนี่ยเราๆอีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ใบที่เหลือนะครับผมนะโอ้โหออกแบบ ออกแบบจนตกใจอะสำหรับบาร์หัวไชเท้าตัวนี้นะครับผมนะแน่นอนว่าเดี๋ยวผมก็น่าจะรีวิวที่เป็นเฮ้ยไม่ใช่ผมดิแน่นอนว่าเจ๊หงก็จะรีวิวนะครับเป็นแบบอ่าเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับขั้นหนึ่งขั้นสองเลยเดี๋ยวเจ๊หงเขารีวิวให้ดูนั่นเองนะครับผมแล้วก็ไปดูเจ๊หงแล้วกันส่วนผมนิจิเดี๋ยวขอพักสักอาทิตย์หนึ่ง <laughs> เดี๋ยวให้เจ๊หงเข้ามามาอัดคลิปลงช่องนะครับผมนะประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้วเองนะครับผมนะก็รอติดตามมาไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะก็ถ้าใครเข้ามาดูกันในคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าในคลิปนี้ไปนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายครับบ๊ายบายไม่น่าประกาศทำคอนเทนต์แบบนี้เลย